ก่อนขึ้นมา calibrate ก่อนเด้อ speed บ่ซั่นมันสิตัดอีก
เอานี่มาครับ นี่มาติดตามอันตาสีบ้าบินครับนี่
เฮ้ย คือใส่แยงๆ สิล่ะ
คือสักแงกๆ เนาะภาคนี่
เฮ้ย
ภาคนี้เพิ่นว่าอันปรับปรุงอัน calibrate ใหม่ ตั้ง speed ใหม่
อย่าบอกเด้อว่า
มาเบิ่งว่ามันเร็วปานใด
นี่ ได้แล้ว
ได้หรือบ่ได้ครับ
ได้แล้ว เพราะว่าตอนแรก calibrate ยกขึ้นมันต้องดัง
เอาเลย เอาเลย
โอ้ย คือบินมาน้องมาแนงอยู่เนาะบัดนี้
บ่ได้บินซ้ำบัดนี้ สงสัยมันเป็นกับมื้อนั่นน่ะ ฝนตกใส่ อะไหล่ช็อตมั่งนั่น ระบบขับเคลื่อน ปีกเลี้ยวอิหยังบ่ค่อยดี งอๆ แงกๆ อยู่ ตกซ้ำนั่น โอ้ย ว่าแต่สิได้บิน บ่ได้บินจ้อย อิหยังละพังแน่บาดนี้ อันอิหยัง calibrate เพิ่นระบบบังคับเลี้ยวขัดข้อง ตกจ้อยบาดนี้
บินอยู่ บินเบาๆ แต่ว่าต้องบินเร็วกว่าเมื่อกี้เลย ปีกมันงอลงงอ
เอาบัดทีนี้ลองบินใหม่เบิ่ง เช็คระบบขับเคลื่อน แน่ บ่ทันไป
ก็ยังสะดุดอยู่ calibrate ใหม่วะนะ
เอาแก้ไขใหม่แล้ว เตรียมบินแล้ว
ฮะ
บินเลย บินเลย แก้ไขใหม่แล้วค่อยว่า
ว้าย กินขวาอย่างแห้งเลย บินกินขวา มันเลี้ยวให้มันเนี่ยนะ มันเลี้ยวให้มันเนี่ยนะ <laughs> เอาไปบรรลุขับเลย กินขวา เอ้ย ตกอีก เอ้ย มันนองมันแนงกันมันนี่ใต้
จังใด จังใด สิลงได้บ่นั่น
กินขวา
อิหยังนี่ เวลาลงบ่
เลี้ยวยังมันอัตโนมัติ อัตโนมัติเลย เอ้า กันปีกกูหลุดไปใส่เยอะ
อ๋อ อันนี้อีกเทื่อนึงเด้อครับ อันอีกเทื่อนึง เมื่อกี้เครื่องตกไปแล้วก็ปีกหัก
แต่ว่าแบตก็ตกเสียอีก
แบตหัก
เจ้าของนามันออกมาส่องอยู่เมื่อกี้
แบตตกเสีย
เจ้าของนาออกมาส่อง มันอิหยังกับนากูบ่นะ
บัดทีนี้เฮ็ดใหม่ละนี่ มาลองใหม่เบิ่ง แบตก้อนใหม่ครับ แบตแบบเต็มๆ เลย แฮง
เต็มแล้ว 2.5
แบตก้อนใหม่เต็มๆ เลย 2.5 เพิ่นว่า เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด โอ้ย สวยงาม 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 แบตเตอรี่แรง ปีกบาลานซ์ เอาต่ำๆ แน่ ต่ำๆ แน่ เอา โอ้
มีต่ำๆ หลาย มีต่ำหลาย กูหลงเลยวันนี้
โอ้ย อิหยังวะ
หลงเลย ต่ำโพด มีปุยไปเลยวันนี้
โอ้ย หมุนอุ้ยปุยแฮงกว่าเก่าบาด
ใบก็หัก ใบอร่อยพุ่น โคตรแม่งเอ้ย
ข่อยว่าอันต่ำๆ อันเจิดๆ ไปทางอื่น เจ้าต่ำๆ เจ้าเลี้ยวมาทางพี้เนาะ
แบตก็พังบ่แบตบัดนี้ ชิบหายแล้ววันนี้ แบตเป็นอีหยังไปตั้งมีไว้บัดนี้ อุ้ย ใครเนี่ย น้ำยาบ่ออก น้ำยาออกพังเลย แบตใหม่เลยนะ